สวัสดีเด้อจ้าทุกๆคนกับบ่ค่อยได้พ้อหน้าพ้อตากันนานแล้วเนาะจ้าว่าออมสินหายไปไสนะคะ ช่วงนี้นะคะออมสินก็จะพักเบรกจากของนะคะเรื่อยๆนะแต่ก็สิลงรูปให้เพื่อนๆได้เบิ่งเรื่อยๆวันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณวันที่ห้าที่หกนี่แหละมกรานะออมสินนะคะกับพาตาหมูนะคะ มาเบิ่งโซฟาเนาะมีความรู้สึกนะทุกคนแบบว่าเอออยากซื้ออีหยังให้กับเจ้าของแน่นะก็เลยไออยากจะได้โซฟาจักตัวหนึ่งนะคะสองตัวแหละคนละตัวกับตาหมูนะคะ ทุกคนค่ะเอามาไว้อยู่บ้านเนาะเพราะว่าโซฟานี่นะคะโซฟาเก่าที่ตาหมูนางเอ่อใส่อยู่นะคะก็สิสิบห้า สิบหกปีแล้วล่ะทุกคนก็เลยลืมมาเลือกเบิ่งว่าชอบโซฟาแบบใดนะโซฟาอยู่นี่นะคะก็ก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์เฮาเลือกนะแล้วก็จะมีแบบเบาะนะคะ จะเป็นเบาะสปริงหรือจะเป็นเบาะแบบใส่ฟองน้ำอหย่างเสียเขาก็จะมีให้เฮาเลือกเนี่ยตัวนี้นะคะโซฟานี่นะออมสินชอบมากสีโดนใจมากนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะแต่ตาหมูนางไม่ชอบนะจ๊ะบางที่น่ะข่อยเว้าอีหลีเด้ออยู่กับตาหมูอะส่วนมากอะเวลาเฮาเลือกของเสียถ้านางบ่ชอบนางก็จะบ่เอาเลยนะเนี่ยสีเขียวตัวเนี้ยชอบมากทุกคนออมสินอยากได้แฮงแฮงแต่นางก็บ่เอานะคะก็อ้าวบ่เป็นหยังดอกค่ะเดี๋ยวถึงเวลานะคะมันก็สิเป็นของของเฮาเอง <laughs> เฮาอยากได้นะคะทุกคนแต่ก็ก็ยังว่าแหละโซฟามันตัวใหญ่นะคะแล้วก็ห้องนะคะที่ออมสินกับตาหมูเช่าอยู่นะคะมันก็จะเป็นห้องเล็กๆเนาะจ้ะถ้าจะใส่โซฟาตัวใหญ่แบบนั้นมันก็คงจะบ่ได้สุดท้ายนะคะออมสินก็ได้เลือกโซฟาตัวน้อยๆนะคะอยู่ประมาณสองตัวโซฟาที่ออมสินกับตาหมูนะคะเลือกซื้อเนาะกะเฮาน่ะจะเอามาในมื้อนั้นบ่ได้นะเพราะว่าออมสินสั่งเป็นสีใหม่แล้วก็สั่งเป็นชุดใหม่นะคะก็เลยใช้เวลาในการเฮ็ดใหม่นะทั้งหมดเนาะจ้ะจะอยู่ที่อ่าประมาณหกถึงเจ็ดอาทิตย์นะเขาถึงจะมาส่งเฮาได้เนาะจ้ะคือโซฟาสองตัวนี้ออมสินจ่ายไปเท่าไหร่นะคะออมสินจ่ายไปประมาณ สองพันสามสิบเอ็ด พาวด์นะคะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ เก้าหมื่นนั่นละค่ะทุกคนค่ะบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าปีนี้นะคะมีอีหยังที่เกิดขึ้นกับออมสินหลากหลายมากมันทำให้ออมสินนะคะอยากจะเปย์ให้เจ้าของแน่นะคะจ่ายให้เจ้าของแน่นะคะเพราะอีหยังทำไมถึงเลือกซื้อโซฟาเพราะว่าเวลาออมสินกลับมาจากเฮ็ดงานเมื่อยๆอยากจะนั่งแบบสบายๆเนี่ยนะโซฟาที่ตาหมูนางซื้อมาเนาะมันก็ประมาณ
นะ
สิบสี่ สิบห้าปีแล้วทุกคนเอ้ยก็ลองเบิ่งนั่งเบิ่งมันยุบนะคะข่อยนั้นนั่งปวดหลังปวดเอวข่อยเลยว่ามันก็สิบ่โอเคปานใดในการใช้ชีวิตของข่อยข่อยก็เลยไปเลือกซื้อโซฟากับนางนะคะก็ออกเงินซอยกันล่ะค่ะคนละครึ่งนะถ้าสิถามว่าออมสินคือบ่เก็บเงินซื้อทองเก็บไว้ในใจก่อนเก็บไว้ในใจเฮาเว้าบ่ออกซื้อบ่ได้เฮาถือว่าเฮาเป็นคนที่แบบว่ายากจนที่สุดแล้วกันพ่อพี่น้องเข้าใจตรงกันเนาะจ้ะเอามื้อนี้ก็มานะคะหลังจากที่ไปเบิ่งโซฟามามื้อวานแล้วก็จะพาตาหมูไปตัดผมเนาะตัดผมเสร็จเนาะจ้ะพอดีได้คูปองในช่วงคริสต์มาสนะคะลูกเลี้ยงแล้วอะนะให้คูปองมานะคะก็เลยพากันมาหากินข้าวเช้าอยู่นี่ล่ะจ้ะทุกๆคนเอ้ยตามวิถีชีวิตนะคะที่อยู่สกอตแลนด์นะจ๊ะก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าถ้าบ่มีลูกเลี้ยงก็คงบ่ได้มาดอกค่ะเพราะว่าราคามันเอ่อการใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะจ้ะจะสิ้นเปลืองหลายก็บ่ได้ดอกทุกคนเอ้ยเอาเป็นว่ากินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็สิพากันกลับบ้านล่ะค่ะจังได๋คลิปนี้นะคะออมสินขอฝากทุกคนไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับออมสินกับตาหมูนะจ๊ะพ้อกันใหม่นะทุกๆคนบ๊ายบาย
ค่ะ นะ